stream ทุกวันที่ช่อง InsaniaTV นะครับ เวลา ห้า ทุ่มเป็นต้นไปเล่นเกม LOL Wild Rift และ อาร์ โอ วี นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel ครับผม วันนี้ครับเพื่อนๆ เราจะมาสอนแชมเปี้ยนชื่อดังของเกม LOL กันครับผม นั่นก็คือ Yasuo ครับเพื่อนๆ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Yasuo เนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครยอดฮิตในกลุ่ม LOL เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน พี ซี และใน Wild Rift นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาสอนการเล่น Yasuo นั่นเองนะครับผมหรือเทคนิคการคอมโบต่างๆนะครับผมของตัว Yasuo นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสกิลและไอเทมกันก่อนเลยนะครับผมมาดูในส่วนของ passive ครับ passive ของ Yasuo นะครับจะแบ่งได้เป็น สอง อย่างหลักๆเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมการเคลื่อนที่จะทำให้ได้รับหลอดสีขาวๆใต้หลอดเลือดของ Yasuo นะครับผมสามารถกันแชมเปี้ยนหรือ monster ได้เท่านั้นนะครับผมส่วนป้อมและ minion เนี่ยไม่สามารถกันได้นะครับผม passive อันที่ สอง ของ Yasuo นะครับโอกาสโจมตี critical ของ Yasuo เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า แต่การโจมตี critical ของเขาสร้างความเสียหายน้อยกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราออกของ critical เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะ double เป็น สอง เท่านะครับผมก็เท่ากับ หนึ่งร้อย critical นั่นเองนะครับผมในส่วนของสกิลหนึ่งของ Yasuo นะครับชื่อว่า Steel Tempest นะครับผมแทงดาบไปข้างหน้าสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมเมื่อแทงหนึ่งครั้งเราจะได้ Gathering Storm นะครับผมหนึ่ง stack นะครับผมเมื่อแทงครบสอง stack เนี่ยนะครับผมเราจะสามารถสกิลเป็นพายุไปได้นะครับเมื่อศัตรูโดนพายุของเรานะครับศัตรูนะครับจะลอยขึ้นนะครับผมเพื่อเอามาคอมโบกับสกิล ultimate ของเรานั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของสกิลสองนะครับผม Wind Wall นะครับผมสร้างกำแพงขนาด สามร้อย unit นะครับผมสามารถบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูเป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมสกิลสองเนี่ยสามารถเปิด map ได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพุ่มหญ้าต่างๆนะครับผมสกิลต่อไปนะครับสกิลที่สามนะครับชื่อว่าสกิล Sweeping Blade นะครับผมสกิลนี้นะครับผมจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับผมโดยไม่สามารถพุ่งเข้าหาศัตรูซ้ำได้เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับผมสร้างความเสียหายเวทนะครับผมมาดูในส่วนสกิลของ ultimate กันดีกว่านะครับสกิลของ ultimate ของ Yasuo เนี่ยชื่อว่า Last Breath นะครับผมจะทำการวาร์ปไปหาศัตรูเมื่อศัตรูลอยอยู่นะครับผมเมื่อไปหาศัตรูแล้วเนี่ยจะทำให้ลอยนานขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับผมและจะได้รับ Gathering Storm นะครับผมหรือหลอดสีขาวๆใต้หลอดเลือดนะครับผมเต็มหลอดอีกด้วยนะครับผมสกิลนี้นะครับผมภายใน สิบห้า วินาทีถัดไปการโจมตี critical จะได้รับโบนัสเจาะเกราะด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า Ultimate เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมของ Yasuo นะครับผม Sterak's Shield นะครับผม ไอ อี นะครับผม Infinity Edge นะครับผมรองเท้านะครับเราเลือกเป็นรองเท้าดูดเลือดนะครับผมกายภาพและอัปเกรดมาเป็นรองเท้า จี คิว นะครับผมล้าง ซี ซี นะครับผม Phantom ครับผม Phantom Dance นะครับผมแล้วก็ Death Dance นะครับผมและปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับผมหรือ Guardian Angel นะครับผมไปเรามาดูในเรื่องของ rune ของ Yasuo กันดีกว่านะครับผม rune แรกนะครับผมเป็น Conqueror แน่นอนครับผมเพราะ Yasuo นะครับเป็นตัวละครที่เน้นการต่อสู้ระยะยาวนะครับผมไม่ใช่แชมเปี้ยนที่ burst ชุดเดียวตายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเอา Conqueror มาดีที่สุดนะครับผมต่อไปครับผมเป็นบัชชัวนะครับผมและก็ต่อด้วย Spirit Walker นะครับผมและปิดท้ายด้วย Hunter Genius นะครับผมในส่วนของ spell ครับเป็น Ignite แล้วก็ Flash นะครับผม skill สองของ Yasuo นะครับนอกจากจะบล็อกการโจมตีระยะไกลแล้วนะครับผมยังสามารถเปิด vision ได้อีกด้วยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ skill สามของ Yasuo นะครับผมนอกจากที่จะสไลด์ศัตรูหรือสไลด์ minion ได้แล้วนะครับยังสามารถสไลด์สัตว์ป่าข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับโดยการ combo จาก skill สองและ skill สามนะครับผมเปิด skill สองเข้าไปและ skill สามเข้าไปนะครับ
I will not die dishonored.
แบบนี้นะครับผม มาดูในส่วนต่อไปนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับผมเมื่อ Yasuo นะ ครับผมกด ultimate นะครับผม
Looking for a road home.
Yasuo นะครับผมจะ warp ไปอยู่ด้านหลังเสมอนะครับผมแบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อนนะครับแล้วปาพายุครับ
I'll give you the easy way out.
เห็นไหมครับ Yasuo จะ skill ultimate ไปอยู่ด้านหลังศัตรูเสมอนะครับผมแต่ว่าเมื่อศัตรูอยู่ในป้อมนะครับผม Yasuo นะครับผมจะเลือกพื้นที่ปลอดภัยนะครับผมจะไม่เข้าไปอยู่ด้านหลังของศัตรูเสมอไปนะครับเฉพาะในป้อมเท่านั้นนะครับแบบนี้ครับ สังเกตไหมครับว่า Yasuo จะไม่ได้เข้าไปอยู่ด้านหลังของศัตรูเมื่ออยู่ในระยะป้อมนะครับ Yasuo จะไม่ ultimate เข้าไปในระยะป้อมนะครับผมจะเลือกพื้นที่ปลอดภัยนะครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็นการ combo รีด damage สูงสุดของ skill Yasuo นั่นเองนะครับผมโดยจะเป็นยังไงไปดูครับโดยการนะครับผมเรากด skill หนึ่งนะครับผมเก็บ stack นะครับผมเมื่อเราได้ stack พายุแล้วนะครับผมเรา skill พายุเข้าไปแล้ว skill สามตีหนึ่งครั้งแล้วค่อยกด ultimate นะครับผม Yasuo นะครับผมสามารถใช้แฟลชนะครับผมเพื่อเพิ่มระยะ skill พายุได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการ combo นะครับผมโดยการกด skill สามและ skill หนึ่งแล้วก็ใช้แฟลชนะครับผมจะทำให้เรานะครับผมสามารถ
Looking for a road home.
ไปหาศัตรูได้โดยเร็วได้เลยนะครับผมและมี skill combo อย่างต่อเนื่องได้ด้วยนะครับแบบนี้ครับผม
Blade never gets any lighter.
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิค basic พื้นฐานนะครับผมของ skill Yasuo นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับผมเราเก็บ stack พายุก่อนนะครับผมเมื่อเราได้ stack พายุแล้วนะครับเราใช้ skill สามพุ่งเข้าไปหาศัตรูครับผมแล้วกดตีหนึ่งครั้งแล้วกด ultimate ครับ แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อเราทำเร็วๆนะครับเราจะชำนาญเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเราจะเพิ่ม basic พื้นฐานนะครับผมให้มีกิมมิคอีกนิดนึงนะครับผมง่ายๆครับโดยการใช้ Summoner Spell Flash นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมศัตรูเนี่ยอาจจะตั้งตัวทันก็ได้นะครับผมแต่ว่าเมื่อเราใช้แฟลชเข้าไปหาศัตรูเนี่ยนะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถตั้งตัวได้ทันนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นตัวละครอย่าง Yasuo นะครับผมเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่ยังไม่ได้สอนไปนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับผมยังทำไม่ได้เลยนะครับผมค่อนข้างยากแต่ว่าอนาคตครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมว่าเทคนิคนั้นคือเทคนิคอะไรนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube InsaniaCH แล้วก็เพจ InsaniaTV ด้วยนะครับ stream ทุกวันห้าทุ่มเป็นต้นไปที่ที่เพจ InsaniaTV นะโอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย